วันนี้เป็นเมนู italian พ่อครัวจะมาทำเมนูอะไรให้เรา ชมกันคะเนี่ย
วันนี้จะทำ cime di rapa stufate อันนี้เป็น cime di rapa อันนี้มาจากอิตาลีภาคใต้ เห็นไหม
มันเหมือนผักกาดเขียวบ้านเราเลยแต่ว่ามันไม่ฉุนเหมือนผักกาดเขียวบ้านเรา มันเป็นผักกาดเขียวเล็กบ้านเราน่ะ ภาษาอีสานเขาเรียก ผักกาดซอย ผักกาดซอยผักกาดน้อยผักกาดหิน แต่มันบ่ฉุนหลายดอกจ้ะ ว่าสิเอามาดองลองเบิ่งเบิ่งเด้อสิเอามาดองลองเบิ่ง2 ยูโรเท่าไหร่นะพี่เวียน
อันนี้2.50 ยูโร
2 ยูโร 50เพิ่นว่าเดี๋ยวสิลองเอามาดอง ให้เบิ่งเด้อจ้ะเดี๋ยววิดีโอต่อไป อ่ะเริ่มต้นทำยังไงก่อน บ่กลัว
ก็เราจะใช้ มะเขือเทศอ่ะแล้วก็กระเทียมอ่ะ
แล้วก็น้ำมันมะกอกใช่ไหม
น้ำมันมะกอกอ่ะ แล้วก
จะมีพริกอีกแล้วเมนูนี้
็พริก
ยังไม่เข็ดใช่ไหม
แล้วก็จะใส่อาชูเก้
อาชูเก้คือปลาร้าอิตาลีนะจ๊ะปลาร้าฝรั่ง ก็เป็นปลา เขาใส่ในน้ำมันใช่ไหมน้ำมันพืชใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใส่ในน้ำมันพืช กลิ่นก็คล้ายๆปลาร้าบ้านเราแต่ไม่ฉุนไม่นัวเหมือนบ้านเรานะคะ นี่เมนูนี้ก็ มีพริกอีกแล้ว2 ลูกอันนี้เป็นพริกขี้หนูจินดานะนี่ไม่ใช่พริกกินดา ไม่ใช่พริกขี้หนูจินดา <laughs> พริกกินดาไทย นี่เป็นเขียงต้นมะขามนะเนี่ย เอามาจากบ้าน อันใหญ่เอามาไม่ได้นะ มันเต็ม กระเป๋าเต็มก่อน เมื่อคืนก็กินเมนูเผ็ดวันนี้ก็เผ็ดอีกแล้วไปอยู่เมืองไทยได้ผ่าน
แซ่บท้องเนี่ย
ผ่าน2ผ่านนะอย่าเพิ่ง3ผ่านเลย เดี๋ยวพริกฉันจะไม่พอกินวันนี้นะเพราะว่าไม่ได้ปลูกพริกไม่ได้อยู่ปลูกพริกเนี่ย อันนี้ตั้งน้ำร้อนไว้ลวกผักเลยคะ ใส่เกลือด้วย ใส่เกลือเยอะเหมือนกันเนาะ
สีเราก็จะมา
ตอนนี้ก็กำลังจะลวกผักนะ ลวกนานไหมเนี่ยพ่อครัว
ประมาณ3 นาทีนะ
โอ้3 นาทีเลยเหรอ
โอเค จะดูนะ
แล้วเอาไปผัดอีกเหรอ ทำไปเปื่อยใช่ไหม
ใช่
ชิมดูแล้วมันเหมือนผักกาดเขียวบ้านเราแต่ว่ารสชาติมันไม่ฉุนมากน่าจะดองอร่อยเดี๋ยว วิดีโอหน้านะจะเอามาดอง เราจะชิมให้ดูว่ามันจะเหมือนไหมโอ้ยดีใจมากเลย ยังไม่เคยชิมนะเนี่ย ชิมดิบๆมันเหมือน
ใส่หมดไหม
ก็ไม่ไหว ถ้าไม่หมดฉันก็จะลวกกินกับน้ำพริก แต่มันก็แพงเนาะ2.50 ยูโรได้ไม่เยอะมาก หมดนี้ได้2.50 ยูโร
เห็นไหม นี่เป็นโลกอ่ะ
อ๋ออันนี้เป็นดอกให้ดูชัดๆหน่อยสิเพื่อน ให้ดูชัดๆหน่อย เฮ้ย โอเค โอเค นี่ใส่อะไรน่ะ ใส่ปลาร้าอิตาลีใช่ไหม
อืม
สองตัวใช่ไหม
นี่เป็นอาชูเลย
มันคล้ายๆปลาทูเนาะ แต่ว่ามัน เล็กกว่าปลาทูสักนิดนึง ปลาเนี่ยที่เขาเอาหนังออกแล้วก็เอาไปหมัก มีเกลือแล้วก็มีน้ำมันพืชเนาะ
วาง
อันนี้เปิดไฟแล้วใช่ไหม
ใส่แล้ว สวัสดีในนี้มันจะละลายหมดเลยนะ
ปลาร้านี่ต้องละลายใช่ไหม ฝาหม้อกำลังจะเดือดแล้วที่รักเอาฝาออก จะคนไหม กับไอ้นี่ไหม กับผักไหม เขียวน่ากินเชียว เพราะว่าใส่เกลือแล้วสีเขามันจะสดสวยเนาะ แล้วก็ลวกในน้ำเดือดๆนะมันจะสีสวย แต่ว่า อิตาลีไม่คนอิตาลีไม่ต้องการสีสวยขนาดนั้นใช่ไหม <laughs> เพราะต้องต้มเปื่อยมากใช่ไหมพี่
ก็ เราจะมาผัดอีกทีนะ
อ๋อผัดอีกทีแล้วก็ให้เข้าเครื่องแล้วก็จะให้มันเปื่อยในนี้ใช่ไหม พอผัดได้ที่แล้วผักก็สุกแล้ว ก็เอาผักมาใส่ใช่ไหม เอามาผัดรวมกัน ก็ครัวขมักเขม้นเนาะ
จะกินกับ Panino
กินกับ Panino กินกับขนมปัง กับไส้กรอก
รสชาติ อร่อยกว่าแมคโดนัลล์
เลย
หรือ ร้อยเต้าเนี่ย
ร้อยเท่าเลย อาหารของตัวเองก็อร่อยกว่าทุกคนเนาะ อันนี้ก็ผัดใช่ไหม หอมเหมือนผักกวางตุ้งผักกาดเขียวลวก นึกถึงน้ำพริกทันทีเลยเนี่ย ท้องก็ร้องตามมา อ๋อ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็ กลับมาคนกลับเรื่อยๆใช่ไหม เอาจนเปื่อยใช่ไหมเนี่ย
อืม
แล้วก็ปิดฝา วันนี้ไปทำอะไร
ก็จะเตรียมมายองเนสนะ
มาเตรียมมายองเนส มีอะไรบ้างส่วนผสมอ่ะ
อืม มี น้ำมันนะทานตะวันนะแล้วก็น้ำส้มอ่ะ
ที่ทำจากอะไรน้ำส้มบอกด้วย
จากแอปเปิ้ล
แอปเปิลใช่ไหม
ชีโตดิเมเลย แล้วก็ น้ำมะนาวนะ
น้ำมะนาว
แล้วก็เกลือ
น้ำมะนาวคั้นแล้วก็เกลือ
แล้วก็พริกไทยนะ
แล้วก็พริกไทย โอเค แล้วก็มีไข่
แล้วก็ไข่หนึ่งใบนะอันนี้เป็นวิธีเร็วนะที่ทำมายองเนสนะ
ไข่นี้ต้องอยู่ยังไงอ่ะอุณหภูมิบอกด้วยสิ
สีอุณหภูมิห้องอ่ะ
ไข่อุณหภูมิห้องเป็นไข่ที่ นาตูระเลยเป็นไข่ที่ทำจากธรรมชาติใช่ไหม ที่ซื้อมา ใส่เยอะแค่ไหนล่ะน้ำมันนะ
อันนี้250 มิลลิลิตรนะ
250 มิลลิลิตร ทำมายองเนสสดๆ อ่ะ ขอใส่รวมกันหมดเลย อันนี้ก็ใส่น้ำมะนาวทำเร็ว
มะนาว
น้ำมะนาวเท่าไหร่บอกด้วย
หนึ่งช้อนนะ
1 ช้อน
หนึ่งช้อนนะ
แล้วก็
แล้วก็น้ำส้ม
น้ำส้มใส่
น้ำ ส้มใส่ ช้อนเล็กๆอ่ะ
ใส่ช้อนกาแฟช้อนชากี่ช้อน แล้วก็
เกลือประมาณหนึ่งช้อนเล็กๆนะ
ต่อไป
นี่ก็พอนะแล้วก็พริกไทยนะ
ใส่พริกไทยด้วย ไทยดำ แล้วก็จะปั่น เข้มข้นขึ้นมาทันทีเลยนะ ตอนนี้เสร็จแล้วก็ชิมรสชาติดูก่อน เป็นยังไง
คิดว่าพอนะ
รสชาติพอดีแล้วเติมอะไรอีกไหม
ต้องคิดว่า เป็นเกลือนิดนึงอ่ะลองชิมอ่ะ
ใส่เกลืออีกนิดนึง
นิดนึงอ่ะ
ใส่เกลืออีกนิดนึง เต้นตัว อ่ะ เสร็จแล้ว ได้เยอะเนาะไข่ใบเดียวก็ได้เยอะเนาะ
อืม
เก็บได้กี่วันเนี่ยพี่ เต้นตก
ไม่ให้เกิน3 วันนะ ต้องเก็บในตู้เย็นนะ
ตักใส่ภาชนะเลย ใส่ภาชนะเปิดฝาออก เก็บไว้ในตู้เย็นไม่ให้เกิน3 วันเพราะว่ามันสดเนาะ เดี๋ยว จะท้องเสียเพราะว่าที่เขาขายนะเขาใส่สารกันเสียกันบูดเนาะ ก็เก็บไปได้นานเพราะว่ามันเป็นไข่ที่สดๆทำ เหมือนกันนี่แหละใช่ไหม นี่ก็เมนูนี้ก็จะมีอะไรนะสันซิจา
อืม
แล้วก็อันนี้แล้วก็ปัตตาตีนี่ เป็นเฟรนช์ฟรายเนาะ แล้วก็จะมีขนมปังเป็น Panino
จะตามมายองเนสด้วย
จะใส่มายองเนสด้วย
แล้วก็จะใส่อันนี้ด้วย
ใส่ olive เวลาประกอบแล้วก็จะมาดูกันเนาะ
นี่ตรงนี้นะ
ตอนนี้ก็จะมาประกอบ ทำ Panino กัน อันนี้เป็นขนมปังที่ทำเองใช่ไหมอันนี้เป็นขนมปังที่ตัวเองทำเอง
อืม เป็นชาบัตตา
ชาบาตาเป็น รองเท้าข้างหนึ่งใช่ไหม โอ้ก็ฝีมือดีเหมือนกันเนาะเนี่ยเนาะ
อืม สวยนะ
น่ากินเหมือนกันสวย เดี๋ยววิดีโอหน้านะจะทำ Pane ขนมปังรองเท้าเนี่ยนะ
อืม
พูดไม่น่ากินเลยนะ <laughs> อ๋อใส่มายองเนสก่อน เอ๊ะก็ ใช้มีดกัน ไม่เหมือนฝรั่งนะพี่นะ แล้วก็ใส่อะไรเนี่ยใส่
ใช่ไหมบัตตา
ใส่ผัก
ที่เหลือขอเก็บไว้นะ
เราเก็บใส่ในตู้เย็นนะ อันนี้ก็อะไรเนี่ยตามด้วยสันซิชาไส้กรอก
อีกครึ่งอ่ะคุณจะกินนะ
ได้
ไอเตี้ยไม่อยู่แล้ว
สเตลล่าไม่อยู่แล้วไม่มีใครช่วยกินเลยคิดถึงเนาะ คิดถึงลูกสาวจัง แล้วก็ใส่ มะกอกดำ ที่มีเม็ดด้วยใช่ไหมต้องเอาเม็ดออกไหม
อืม มาเป็นไร
ทำไมไม่เอาออกอ่ะ มันจะกินลำบากไหมอ่ะ
อืม
ปิดฝาปิด อันนี้เป็นเกิบนะคะ <laughs> เป็นรองเท้าขนมปังรองเท้าใช่ไหม จะได้กินอร่อยเนี่ย
ไม่ต้องตัด
อ่ะ ทำเองกินเองอีกแล้ว อร่อยไหมเหมือนไปกินแมคโดนัลด์ แมคโดนัลด์
อร่อยกว่าอร่อยกว่า
อร่อยกว่าเหรอ
อืม โอ้น้ำมันเยอะนะ
ที่มาจากผักไง
กินแบบนี้ทุกวันไม่ได้นะ ตาย
หนักเนาะ ถ้าทางน่าอร่อยเนาะ ฉันไม่อยู่ทำกินบ่อยไหมพี่ เขาทำเองหมด เราไทยมีหน้าที่ เป็นตากล้องอย่างเดียว
เอาไหม
มายองเนสอร่อยเนาะสดๆ แต่ตอนที่ฉันทำอ่ะใช้แต่ไข่แดงเองอะ ไข่แดงมันไม่ขึ้นฟูง่ายถ้าใส่ไข่ขาวอะขึ้นฟูเร็วมาก อร่อย หอม Buon appetito.
อ๋อ
กินน่าอร่อยนะผู้ชายคนนี้ แต่ว่าไม่อ้วนเนาะพี่ กินเม็ดมะกอกใช่ไหมเนี่ยโอเคนะ สลูตะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ